สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมนะครับวันนี้เบียร์ก็อยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนยังติ๋ว
โรงเรียนบ้านเมืองบา
โรงเรียนบ้านเมืองบ่านะครับวันนี้เราก็มาทำโรงทานนะครับนะฮะแจกไก่ทอดแล้วก็น้ำแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับผมให้กับเด็กๆแล้วก็คุณครูนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับนะฮะ สำหรับคลิปนี้เบียร์ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่น้ำอ้อยด้วยนะครับที่อ่าเหมาไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับให้มาแจกกับเด็กๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ ขอบคุณป้าตุ๊กด้วยเมื่อคืนนะครับแล้วก็มีพี่สายคนหนึ่งนะครับบริจาคน้ำมาสองร้อยบาทนะครับ อ่า จำชื่อไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า เบียร์ก็ทำหลายๆอย่างเนาะนะครับวันนี้เบียร์ก็ทอดไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็แบ่งเป็นสามส่วนนะครับก็จะมีอีกโรงเรียนหนึ่งนะติ๋วเนาะเขามาพี่
อ่าอันนั้นเป็นแบบ อ่าเราจะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะให้อนุบาลทานก่อนนะคะเอาไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า อนุบาลแล้วก็
อันนี้จะเป็นส่วนของป หนึ่ง สอง สี่ ห้า หกเพราะว่าปสามช่วงนี้เขาติว
อ่า
เอ็น ที นะคะแล้วก็
อ๋อ
มีโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายอีก เจ็ดแปด โรงเรียนนะคะทางโน้นก็แปดสิบห้าคนนะคะแล้วก็แบ่งให้เรียบร้อยนะคะส่วนทางนี้ก็
อ่า
ก็เหลือเยอะอยู่นะคะนี่เลยน่าจะเพียงพอสำหรับเด็กๆตอนนี้ก็มานั่งรอกันนะคะ
อ่า เพียงพอนะครับ ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงตื่นเต้นใช่ไหมคะจะได้กินไก่ทอด ตื่นเต้นตั้งแต่มาค่ะทุกคน
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในการแจกไก่กันดีกว่าครับผมมาดูกันครับ
อ่าปหนึ่งมาค่ะลูก อ่าลุกขึ้นเลยอย่าเสียงดังนะคะ
มายังมีฮอตแอปเปิลนะคนเนี่ย ก็มีแอปเปิลอ่ะน้องลา อ่า เอาเยอะเยอะอีก เอาอีกอ่า ไก่ทอดทอดใหม่ๆร้อนๆเลย อ้าว มามา อ่า คนต่อไปเลย
ไปเอาเข้านะแล้วก็ห่อไก่เมื่อพี่น้องเมื่อเอาไก่
ก็ต้องขอบคุณพี่น้ำอ้อยด้วยนะครับวันนี้
แล้วก็จะห่อไก่กลับ
แถวต่อไปเรื่อง แถวต่อไปยังครับแถวต่อไป ปอยังครับ
เอาอย่าพึ่ง ปอสี่ค่ะอันนายโตโน่โตโน่มา
อ่ะปอสี่ลุกขึ้นเลย
คนละสามชิ้นลูกไก่นะไก่เรามีเยอะวันนี้น่ะเอาเบียร์มาให้เยอะ
ไก่ไม่เยอะ
ไม่เอาครับไม่เอาผมจะเอาข้าวเหนียวครับ
โอ้ข้าวเหนียวอ่ะโอเคโอเค
เหนียวข้าวเหนียว
โอ้
อยู่โรงเรียนนี่ดีไหมลูก
ข้าวเหนียวที่ผมเด้อข้าวเหนียวเด้อ โอ้เอาข้าวเหนียวมาเลยป่ะเนี่ย อ๋อนี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เอาอยู่บอก
อันนี้จะข้าวเหนียวนะครับแมวข้าวเจ้า
สามชิ้นค่ะเจ้านาย
อืม อันนี้ฝั่งนี้ไม่เอาข้าวเหนียว ไม่แมวข้าวเจ้า อืม อ่าต่อแถวมาเลย ข้าวเจ้าฝั่งทางนี้นะข้าวเจ้าฝั่งทางนี้ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวมาเลยตัวนี้ เอาเอา นะฮะ วันนี้ก็แจกไก่ให้กับเด็กๆนะครับผมนะฮะ ก็ โอ้ยังเหลือเยอะเลยครับเนี่ย ยังเหลือเยอะเลย
มาลูกผัดมาโอ้ยเห็ดตัวทีไปตีเลย
อ๋อ ไม่อิ่มเอาอีกนะครับผม อืม
ไปค่ะ
โอ้โห
ไปค่ะคุณ
มีไก่มี เอาบอกไข่พะโล้ป่ะ บอกไข่พะโล้ป่ะเอาแต่ไก่ โอ้คุณน่ะ
สามตอนบ่อิ่มมาใหม่
โอ้คุณน่ะ เอาใส่ถุงเมื่อว่ามันน่ะนะ นี่เลยนะครับผม ครบ อ่า ตอนนี้ไก่เราก็เหลือเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนยังเหลือนะครับวันนี้เพียงพอ
ทำเผื่อไงทำเผื่อ
เพียงพอกับนักเรียนแล้วก็คุณครูนะครับนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังแพ็คใส่ถุงนะครับนะให้ให้เด็กๆห่อกลับไปกินที่บ้านด้วยนะครับแล้วก็ให้คุณครูด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้ กำลังช่วยกันนะครับแล้วก็เด็กๆก็กำลังกินกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เด็กๆกันครับผมเดี๋ยวจะมาดูแก๊งนี้ ตรงนู้นก็กำลังกินเยอะนะครับเหมือนกันนะครับผม แซ่บบ่
ครับ
อยากให้ไหมอีกปะ
อยากครับ
โอ้ใส่เลยยังไงนะ
แซ่บครับ
อิ่มบ่ล่ะ
อิ่มครับ
โอ้ใส่กัดกัดไอ้บ้างนะ กรอบบ่ไก่นะ
กรอบครับ
แซ่บหนาได้เนาะ เด็กๆก็กำลังกินอยู่นะฮะนั่งกิน ฝั่งโน้นก็กินเป็น โต๊ะนะฮะเยอะเลยนะครับหลายคนนะครับวันนี้กินด้วยกันนะครับ มาที่เราจะมาสัมภาษณ์สาวๆกันครับผมตอนนี้สาวๆ กำลังกิน อร่อยไหมครับผม โอ้เอ้า อะไรคือมีผู้ชายผู้เดียวนะ เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเนี่ย โอ้ นะครับตอนนี้ก็ กินไปได้อิ่มบ่ล่ะ เอาเพิ่มไหม โอ้ยคือเหลืออะไรเนี่ย กำลังกินเรื่อยๆเนาะ โอ้ เอากินกิน นะฮะ ครับผมตอนนี้เด็กๆก็
กำลังกินกัน
พากินข้าวนะครับผมนะฮะสุดยอดเลยเด็กๆว่าอร่อยมากแม่ก็
มีเพิ่มอีกด้วยนะ
อ่า เอ้ามาเบิร์ดเนี่ยบ่
นี่ไง มาเบิ้ลอีก
โอ
อ้ร่อยไง
นะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาส
มาทอดไก่นะคะ
นะได้มาทำกิจกรรมแบบนี้นะครับอ่า
ก็ต้องแบบ
เห็นเด็กๆกินอิ่มคุณครูกินอิ่มแล้วก็แบบสุขใจนะครับได้เห็น
เด็ก happy มาก
อืมแต่ก่อนกินแบบว่า อ่าอุ่นกินเนาะแต่ก่อนเนาะเอาอะไร
ใช่เพราะว่าแต่ก่อนมันต้องแบบเดินทางมาข้ามวัน
มี เอฟ ซี เหมาแล้วก็เราก็เอามาตอนเช้านะครับมันก็แบบไม่สดไม่ร้อนนะฮะ
มันไม่อร่อย มันต้อง original
วันนี้นะ อืมวันนี้แบบว่าสดๆร้อนๆทอดกันใหม่ๆนะครับให้เด็กๆได้กินกันทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่น้ำอ้อยนะครับผม
พี่ พี่น้ำอ้อยนะคะ
พี่น้ำอ้อยนี้อ่าอยู่อังกฤษนะฮะเหมาไม่มาทำโรงทานโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็
ใช่ เหมาให้มาทำโดยเฉพาะโฟกัสที่โรงเรียนเลย
อ่ามี แม่แล้วก็มีคุณแม่
ฐานะ
ปะตุ๊ก
ปาตุกด้วยใช่ไหมคะอ๋อปาตุกก็เหมาเมื่อคืนเนาะ
ปะตุ๊กด้วยนะครับ อ่าใช่
ก็อยู่ในครัวนะคะ
แล้วก็พี่บริจาคน้ำพี่
พี่ฐานะมา
ฐานามาศนะครับทักมาเมื่อคืนสดๆเมื่อคืนตอน ประมาณดึกๆก่อนเบียร์นอนนะครับผมพี่ฐานามาศนะครับให้มาสองร้อยบาทน้ำแล้วก็แต่เราก็ซื้อเพิ่ม
ใช่ติ๋วซื้อประมาณหกร้อยกว่าบาทเนี่ยแหละ
เพราะว่ากลัวไม่พอกับเด็กๆเพราะว่าเด็กๆก็เยอะมีสองโรงเรียนสามโรงเรียนนะร่วมกัน
ไม่ไม่ได้สองสามโรงเรียนนะเด็กน้อยที่มาติวเอ็นทีนะจากโรงเรียนนะพี่ออสเจ็ดบอก
มา
เจ็ดโรงเรียน
โอ้เจ็ดโรงเรียนเลย
รวมเราเป็นเก้า
เก้าโรงเรียน
ก็แบบเพียงพอกับทุกคนนะคะแบบอลังการจริงๆงานนี้
โอ้โห สุดยอดมากนะครับวันนี้ โอ้ภูมิใจเบียร์ทอดไก่ทอดให้นักเรียนได้กินเก้าโรงเรียนนะครับผม นะฮะเก้าโรงเรียน
ดีใจใหญ่นะ เพิ่มข้าวนะฝั่งนู้นน่ะ
มา
ข้าวไม่พอกิน
วันนี้ข้าวก็เหลือครับเหลือเยอะมากไก่ก็เหลือข้าวเหลือเพราะเราเตรียมมาแบบ
เด็กๆกินข้าวสวยกันด้วย
ให้เพียงพอนะครับ ไม่อิ่มเอาอีกได้นะครับวันนี้แบบ กินให้อิ่มแบบเต็มที่ไม่หมดเหลือเอากลับไปกินที่บ้านต่อนะครับ
เอาไปกินที่บ้านต่อค่ะ
โอ้โหวันนี้สุดยอดมากๆนะครับขอให้ อ่า อ่าป้าตุ๊กแล้วก็พี่น้ำอ้อย
พี่ ตุ๊ก พี่น้ำอ้อย พี่ดานามา
นะครับนะฮะขอให้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเป็นที่รักของทุกๆคนขอให้รวยๆนะครับขอให้บุญกุศลครั้งนี้ได้บุญด้วยกันนะครับผมเบียร์วันนี้เบียร์ก็ตื่นแต่เช้าเลยนะครับตั้งแต่ตีห้า
เราก็เป็นแรงกาย
อืม
พี่ก็เป็นแรงทรัพย์นะคะ แล้วก็น้องป้าตุ๊กน้องพี่ฐานามาพี่น้ำอ้อยนะคะ
ใช่แล้ว วันนี้ก็มีทั้งไก่ทอดบ่าวเบียร์มีข้าวเหนียวแม่แมมนะครับวันนี้แม่ไม่ได้มานะครับผมให้เบียร์มาคนเดียวนะครับ แม่ก็จะขายขายข้าวตอนเย็นนะครับผมกลัวเสียลูกค้า เพราะว่าวันนี้เบียร์หยุดนะครับให้แม่ไปรับหน้าแทน
เอ้าเพิ่นเพิ่นเอาไปขายไก่บ่
บอกให้แม่เราเรารับหน้าแทนนะนะบอกลูกค้าว่าเขาไว้ได้มานะพรุ่งนี้
มื่นเด้อ มื่นเด้อ
พรุ่งนี้จะหนักจะเต็มเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะโอเค
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆขอให้ทุกคนได้บุญกุศลนี้ด้วยกันนะครับนะฮะยังไงก็
ขอบุญนี้จงนำพาให้ทุกคนเนาะ
ขอบคุณ ผู้ใหญ่ที่เมตตาพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณติอวยพรให้ คนที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้หน่อยเร็ว ถือเอาก็ได้
ก็ขอบคุณ พี่น้ำอ้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณป้าตุ๊ก ขอบคุณพี่ฐานามาศนะคะ ที่ร่วมทำบุญโรงทานในครั้งนี้นะคะ เด็กๆก็ดีใจมากนะคะ ก็แบบตื่นเต้นตั้งแต่มานะคะ จะยันทอดยันได้กินนะคะ ทุกคนก็แบบแฮปปี้มากนะคะ ก็ขอให้ผลบุญในครั้งนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ทั้งครอบครัวนะคะ แล้วก็ รวยๆเฮงๆนะคะ ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามค่ะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ยิ้มยิ้ม
ได้ค่ะไม่ยากหรอกค่ะ